มาละจ้าบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เนื้อที่ร้อยหนึ่งตารางวา วันนี้ฝนอยู่ที่โครงการหมู่บ้านฮาบิเทียเวนค่ะ ถนนปัญญาอินทานะคะซาฟารีเวิลด์เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง สี่ คันเลย และมาพร้อมกับพื้นที่สนามข้างบ้านแบบกว้างๆนะคะ พร้อมต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มรื่น แล้วก็มาที่ห้องโถงของเรานะคะ ด้านหน้าสามารถทำเป็นห้องเปลี่ยนรองเท้ามุมนี้ได้เลย และมีมุมนั่งเล่นเล็กๆไว้ให้ ส่วนภายในห้องโถงที่ขยับมาอีกนิดนึง เราก็จะมีชุดโซฟาชั้นวางทีวีนะคะทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟอ่าแล้วก็มีชุดผ้าม่านโต๊ะทานอาหาร แล้วก็บาร์เล็กๆไว้ให้อ่าซึ่งมุมนี้ฝนมีแอร์สำหรับสี่ทิศทางไว้ให้ด้วยนะคะ และรอบบ้านส่วนใหญ่จะเป็นกระจก เราจะเพิ่มความโปร่งให้กับตัวบ้านของเราสามารถเปิดหน้าต่างเปิดประตูออกไปนะคะ เดินไปที่สวนสวนหย่อมข้างบ้านของเราได้เลย ส่วนด้านหลังบ้านนะคะ เราก็ตีในเรื่องของรั้วนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเรานะคะ เพิ่มรั้วสูงให้เลย แล้วก็มีหลังคานะคะ ด้านหลังไว้ให้ส่วนหนึ่งเลยนะคะ ยาวจนเกือบสุดเลย มีปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้ครบเลยค่ะ และข้างนี้เราก็ปูเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ มีห้องแม่บ้านนะคะ มีห้องน้ำแม่บ้านอยู่ด้านข้าง ซึ่งไม่อยู่ในรวมในกับตัวบ้านของเรานะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่ง หลังนี้ต้องบอกว่าเป็นความคุ้มค่าที่ลงตัวมากๆนะคะ เราได้ในราคาที่ไม่ถึง สิบ ล้าน แล้วก็ได้บ้านที่ไซส์ถึง ร้อยหนึ่ง ตารางวา และโครงการดีมีคุณภาพอย่างเช่นฮาบิเทียเวนนะคะ ที่มีสวนหย่อมสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยเป็นบ้านไทยใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่าเราได้ทั้งความปลอดภัย ความคุ้มค่าในการใช้ชีวิต และเนื้อที่นะคะ พื้นที่ใช้สอยกับตัวบ้านที่มีถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรเลยค่ะอ่าส่วนชั้นสองนะคะ เราก็จะเป็น สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำค่ะ แล้วมีห้องโถงกลางนะคะ กว้างๆโล่งๆเลยนะคะ สามารถเพิ่มเป็นมุมดูทีวีก่อนเข้าห้องนอนของเราก็ได้ ชั้นสองเราก็ยังมีผ้าม่านแถมไว้ให้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเรามีในเรื่องของกระจกกั้นแบบแบ่งโซนเป็นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยเลย ถัดมาที่ห้องใหญ่นะคะ Master Bedroom ของเราจะมีระเบียงที่ด้านหน้านะคะ สามารถไปยืนรับลมเย็นๆได้เลยนะคะ ช่วงที่ฝนไปเนี่ยอยู่ประมาณ สี่โมงนะคะ ซึ่งจะได้รับบรรยากาศที่เย็นๆและลมสบายๆ อายุบ้านก็แค่ สิบสอง ปีค่ะ ค่าส่วนกลาง สามสิบ บาทต่อตารางวานะคะ ตัวบ้านหันหน้าทางทิศเหนือ เราได้ความร่มเย็นนะคะ ความร่มรื่นนะคะ บ้านไม่ร้อนมากอยู่แบบสบายๆเลย ท่านใดสนใจหลังนี้นะคะ สามารถนัดชมกับฝนได้ทุกวันเลยค่ะ